สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Chitchat กันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Chitchat ขึ้นมาเลยครับ คราวที่แล้วเราทำถึงเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ ในหน้า Target User วี สี่ วันนี้เราจะดึงเตรียมตัวที่จะทำ Table View นะครับ รองรับไว้เพื่อที่จะดึงข้อมูลจาก Firebase ออกมา ก็ไปที่ target user v c swift นะครับ แล้วก็ต้องไปเซตโปรโตคอลให้ Table View นะครับ ไปตรงเนี่ยครับ target user V C หลังจาก U I View Controller นะครับ comma เพิ่มโปรโตคอล U I Table View Delegate นะครับ แล้วก็ comma U I Table View Data Source สองอันนี้เข้าไปนะครับ จากนั้นก็มาที่ View did load เนี่ยต้องเซต delegate กับ data source ให้มันก่อนนะครับ ก็ใส่ table view dot delegate เท่ากับ self นะครับ แล้วก็ table view dot data source เท่ากับ self นะสองอันนี้อย่าลืมเซตนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะ error ต่อจากนั้นก็มาทำโปรโตคอลให้ครบ ไปตรงไหนดีอะข้างล่างนี้ก่อนนี้ก็ได้ครับ ก่อน replace special character เราก็ไป set section ให้มันก่อนนะครับ พิมพ์ number of section เรามี section เดียวก็ return หนึ่ง แล้วก็ต่อไปก็จะ set row มานะครับ ว่ามีกี่แถว ก็พิมพ์ number of row in section ตัวนี้เห็นไหมครับ ก็จะได้ฟังก์ชันนี้มานะครับ เราก็ return return เท่ากับจำนวน array นะครับตรงนี้ที่เราเซตไว้เห็นไหมครับ user data array ตัวนี้ก็ return user data array dot count ต่อไปก็เซตตรง <coughs> ใส่ค่านะครับ ไปดักตรง cell for row at index path ตัวนี้ เราก็เอา user data ออกมานะครับ เพราะว่าเราทำ custom cell ไว้ตรงนี้ target user V C cell เห็นไหมครับ ซึ่งเราทำ custom class user data ไว้ แล้วก็ให้ let ตั้งตัวแปรเป็น let user data นะครับ u ตัวเล็กนะครับ อันนี้ u เป็นตัวเล็กนะถ้าเป็น class ของเราเนี่ยเป็น u ตัวใหญ่ อย่างงงนะครับ อันนี้ let user data เท่ากับ user data array นะครับ user data array ตัวที่ index path dot row นะครับเพราะเราเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ user data array นะครับ เราก็จะดึงมันมาเป็นใส่ไว้ใน class user data จากนั้นเราก็ if มา reuse cell นะครับ if let cell เท่ากับ table view นะครับ dot dequeue reusable cell ตัวนี้ With identifier ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปดูชื่อมัน ถ้าจำไม่ได้ก็ไปที่ main storyboard แล้วก็ไปที่ตัว target user วี ซี เรา ไปที่ cell นะครับ ด้านนี้ก็ได้ target user cell เห็นไหมครับ นี่ครับ identifier ก็คือชื่อ target user cell ถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็ใส่ตามนี้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตามนี้เลย แล้วก็ copy มา copy เสร็จก็กลับไปที่ target user วี ซี ตรง with identifier เนี่ยเราก็ paste ลงไปนะครับ พอถ้ามัน reuse ได้เนี่ยเราแบบนี้ละ เราก็ให้เซลล์เนี่ย cast ออกมานะครับ as as target target user วี ซี cell นะครับ นี่ครับ เป็น custom class ของเรา custom cell นะครับ เราก็ set value เลย cell dot set value ซึ่งเราเขียนไว้แล้ว เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยอันนี้ถ้าเราเขียนไว้เสร็จไปดูที่ target user วี ซี cell นะครับ ตัว set value เนี่ย เราก็จะส่งค่าเข้าไป เห็นไหมครับ set image อะไรเสร็จในนี้นะครับ เราก็ส่งค่า user data ที่ที่เราดึงออกมานะครับ มันก็ทำงานของมันเองเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ return cell else ถ้าเซลล์เป็นเซลล์ใหม่นะครับ ไม่ได้ reuse แล้วก็ let cell ก็สร้างใหม่ let cell เท่ากับ target user วี ซี cell นะแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ cell set value ส่ง user data เข้าไป แล้วก็ return cell เสร็จแล้วนะครับ แต่แบบนี้หลังจากรันเสร็จมันก็จะยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ดึงข้อมูลจาก Firebase ออกมา เราจะดึงข้อมูลจาก Firebase ออกมา ก็คือไปทำตรงนี้ก็ได้ครับ ฟังก์ชันที่ผมทิ้งไว้ให้ ก็คือ database init นะครับทำคล้ายๆเดิมดึงออกมา ดึง Firebase ออกมานะครับ เป็น Fer data snapshot แล้วก็เอามาใช้นะครับ ลองทำดูเหมือนที่เคยสอนไปแล้ว เดี๋ยววันต่อไปมาบอกให้ครับ มาทำโค้ดตรงนี้ให้ ถ้าใครอยากลองทำเล่นก็ทำไปก่อนนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท itec software ดอท co ดอท th หรือ facebook ดอท com สแลช itec software th หรือเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software ก็ได้